สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิป ยืมตัวชาวบ้านเขามารีวิวนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ ท่านพี่เอ็ดดี้ด้วยนะครับที่ตั้งตัวควีนมาให้ผมยืมเพื่อที่จะเอามารีวิวนะครับแล้วก็ท่านที่2นะครับก็จะเป็นคุณต้นนะครับที่ช่วยแปลภาษาอังกฤษ เกี่ยวกับ skill ต่างๆให้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยณที่นี้นะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ สำหรับควีนนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็การโจมตีเนี่ยเป็น type การโจมตี damage กายภาพระยะใกล้ทั้งหมดเลยนะครับ summon อสูรที่สำคัญสำคัญก็จะเป็นโอดินนะครับที่เพิ่ม brave damage ให้กับการโจมตีกายภาพนั่นเองนะครับแล้วก็ สำหรับ AF เนี่ยก็จะมี2ชุดนะครับชุดแรกเลยก็คือขาประจำนะครับ Attack 108 คู่กับ Boost นะครับ ซึ่ง Boost เนี่ย ก็จะเพิ่มค่า Max Brave กับค่า Attack ให้กับปาร์ตี้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นคนเห็นแก่ตัวนะครับก็ใช้ Attack 108 คู่กับ Max Brave นะครับ330 แต่อันหลักๆเลยที่ผมแนะนำคือ Attack 108 คู่กับ Boost นะครับเพราะว่า มันจะทำให้ปาร์ตี้เนี่ยเพิ่มค่า ต่างๆก็คือ Max Brave กับ Attack ให้กับปาร์ตี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของน้องควีนนะครับ สิ่งที่น้องควีนทำได้เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างหลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับอย่างที่2นะครับ เด้งเลือดเติมเลือดให้กับปาร์ตี้นะครับแล้วก็อย่างที่3นะครับ buff จาก skill LD กับความสามารถต่างๆเนี่ยจะช่วยเพิ่มค่าต่างๆให้กับปาร์ตี้เช่นกันนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะมี mechanic ที่ เกี่ยวกับ skill EX นะครับ ก็เป็นยังไงเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันในคลิปนะครับว่า Command Skill EX เนี่ยหลังจากใช้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เกราะม่วงนะครับ สำหรับน้องควีนเนี่ย ผมมองว่าเราใส่แค่เกราะลูฟิเนียก็พอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องทำเกราะฟ้าก็ได้นะครับเพราะว่า damage ของน้องเนี่ยมัน ต้องเรียกว่าไม่ได้โจมตีหลายชุดนะครับก็จะมีแค่ command ตีเลือดหลังจากที่กด skill EX ไปแล้วเนี่ยที่จะโจมตีหลายชุดนะครับแล้วก็ skill 2ก็ไม่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย damage ของน้องไม่ได้อยู่หลายชุดก็ใส่แค่เกราะลูฟิเนียม่วงอย่างเดียวพอนะครับ เราไม่ต้องทำเกราะฟ้าก็ได้นะครับ ต่อให้อวยยังไงก็ผมก็มองว่ายังไม่น่าทำตอนนี้นะครับ นี่นะฮะ สำหรับเกราะม่วงของน้องควีนเนี่ยก็เสริมความสามารถให้กับปาร์ตี้เหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยก็นี่นะฮะเพิ่มค่า Attack ให้กับปาร์ตี้ 5% นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับก็เพิ่ม HP Damage ให้กับปาร์ตี้อีก 5% นะครับ นี่นะฮะ สำหรับ ข้อมูลเบื้องต้นของน้องควีนก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ skill กับ command ต่างๆ แล้วก็ค่าที่ได้จาก buff ต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันในส่วนของ รีวิว command ต่างๆ และ skill นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่ command ตี Brave กับตีเลือดกันเป็นอันดับแรกกับอันดับที่ 2 ก่อนเลยนะครับ สำหรับ command ตี Brave นะครับก็จะตี Brave ทั้งหมด 3 ฮิตนะครับแล้วก็เด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า max Brave ของตัวน้องนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับนั่นก็คือ command ตีเลือดนะครับสำหรับ command ตีเลือดเนี่ยจะตี Brave ทั้งหมด 2 ฮิตแล้วก็ตีเลือดนะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับ แล้วก็เด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับโดยคิดจากค่า HP damage ที่ทำได้นะครับ อันดับต่อมานะครับเราก็มาดูกันที่ skill 1กันนะครับสำหรับ skill 1เนี่ย จะตี Brave ทั้งหมด 6 ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับ แล้วก็เด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้โดยคิดจากค่า max Brave ของตัวน้องนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเพิ่มเวลา buff บนหัวทั้งหมดของน้องควีนเนี่ยบวก1นะครับ เรียกได้ว่า buff บนหัวเนี่ยก็เท่าทุนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาดูกันถึง command skill 2นะครับสำหรับ skill 2เนี่ยจะมีความพิเศษ อยู่ตรงที่ถ้าเกิดเราใช้กับ monster ตัวเดียวเนี่ย damage Brave damage ของ skill 2จะแรงขึ้นนะครับเมื่อเจอ monster 1ตัวนะครับ ถ้าเกิดเจอ monster มากกว่า 2 ตัวก็เป็นการโจมตีปกตินะครับ ทีนี้เราก็มาดูความสามารถกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะเด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า max Brave ของตัวน้องเองนะครับ แล้วก็ อย่างที่2นะครับ ตี Brave หมู่จำนวน 6 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 200%นะครับ แล้วก็ damage เป็นแบบหารครึ่งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะได้รับ buff S กับ buff C นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff S กับ buff C กันนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดู buff S ก่อนนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ สำหรับ buff S เนี่ยจะได้ค่าทั้งหมด 2 ค่านะครับ อย่างแรกเลยคือเพิ่มค่า Attack 20%นะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Max Brave 20%นะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ buff C กันนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับ buff C เนี่ยจะเป็นการ buff ความสามารถให้กับปาร์ตี้นะครับ โดยค่าที่ได้เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack 40% นะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Max Brave 40% อย่างที่ 3 เพิ่ม Brave Damage 20%นะครับ แล้วก็อย่างที่ 4 เพิ่มค่า Overflow 20%นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ มีผลเอฟเฟกของ Brave Regen ให้กับปาร์ตี้นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของสกิล2นะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของสกิล EX กันนะครับ สำหรับสกิล EX นะครับ ก็เหมือนกับสกิล2นะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดเราเจอ monster ที่มาตัวเดียวเนี่ย Brave Damage ของสกิล EX เนี่ยจะแรงขึ้นนะครับทีนี้เราก็มาดูความสามารถจริงๆกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำให้น้องควีนเนี่ย แข้งขาไม่มีแรงนะครับ จะล้มลงไปนอนกับพื้นนะครับ แล้วก็ลดเลือดเหลือ1นะครับ อย่างต่อมานะครับ เด้ง Brave ให้กับตัวเองนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจาก HP ที่ลดไปนะครับ แล้วก็อันดับต่อมานะครับ การโจมตีจะเป็นการตี Brave หมู่จำนวน 6 ฮิตนะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับ เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน HP damage 100% ส่วนเป้าหมายข้างจะโดน HP damage 80% นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะได้รับ Special Buff ที่เป็นรูปแว่นจำนวน 3 turn นะครับ แล้วก็เพิ่มเวลา buff บนหัวทั้งหมดบวก 1 นะครับ โอ้ยรู้สึก แข้งขาไม่มีแรงนะคะ มาครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ Special Buff กันนะครับ เรามาดูค่าที่ได้จาก Special Buff ที่เป็นรูปแว่นกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เพิ่มค่า Attack ให้กับน้องควีน 110% นะครับ แล้วก็อย่างที่2ครับ เพิ่ม Brave Damage 40% อย่างที่ 3 เพิ่ม HP Damage 20% นะครับ แล้วก็อย่างที่4ป้องกันการตีเลือด นั่นหมายความว่าถ้าเกิดตอนนี้เนี่ย น้องควีนโดนบอสโจมตีเลือด ก็จะทำให้น้องควีนไม่ตายนะครับ เพราะว่าเป็นผลจาก Special Buff นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ เด้งเลือดคืน 50% นะครับ เมื่อ Special Buff หมดไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงความสามารถหลังจากที่เรากด skill EX ไปนะครับ หลังจากที่เรากด skill EX ไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ skill 1 skill 2 skill 65 และ skill LD ได้นะครับ นี่นะฮะจะเป็นมืดๆแบบนี้นะฮะ ซึ่งตัวน้องเนี่ยจะบังคับให้เรากด command ตี Brave หรือตีเลือดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็มาพูดกันถึง command ตี Brave ในเวอร์ชันที่มี Special Buff บนหัวกันก่อนนะครับ สำหรับ command ตี Brave นะครับ ก็จะตี Brave ทั้งหมด 6 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับ แล้วก็เด้ง Brave คืน 30% ของ HP Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเวลา buff บนหัวทั้งหมด บวก 1 นะครับ สำหรับ command ตี Brave เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่หลังจากที่เรากดไปแล้วนะครับ เราจะได้ turn ต่อทันทีนะครับ แล้วก็ไม่นับ action นะครับ นั่นก็คือ action turn ตรงนี้นะครับ จะไม่ขึ้นเป็น 6 นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อนนะฮะ เห็นไหมครับว่าหลังจากที่กดแล้วเนี่ย action ตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็น้องควีนได้ turn ต่อทันที ทีนี้เรามาดูกันถึง command ตีเลือดนะครับสำหรับ command ตีเลือดเนี่ยจะเป็นการตี Brave ทั้งหมด 3 ฮิตแล้วก็ตีเลือดนะครับ โดยที่จะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ชุดนะครับ แล้วก็ เด้ง Brave ให้กับตัวน้องเนี่ย 10% ของ HP damage ที่ทำได้ตั้งแต่ชุดแรกเลยนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับ แล้วก็เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน 100% และเป้าหมายข้างจะโดน HP damage 20% นะครับ สำหรับ command ตีเลือดเนี่ยจะไม่มี ได้ turn ต่อทันทีนะครับ แต่ว่าจะมี High Turn Rate แทนนะครับ แล้วก็เพิ่มเวลา buff ทั้งหมดบวก 1 นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวน้องเนี่ยลัด turn ขึ้นมาหน้าอมิตา1 turn นะครับ นั่นก็คือผลของ High Turn Rate นั่นเองนะครับ เดี๋ยวอันดับต่อมาก็จะเป็น skill 65 กับ skill LD นะครับเดี๋ยวผมขอรีเว็บแป๊บหนึ่งนะครับ พอไม่มีตัวละครเป็นของตัวเองก็จะลำบากตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่า turn มีจำกัดนะครับ มาครับเราก็มาดูกันที่ความสามารถของ skill 65 นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะเติมเลือดให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Max Brave ให้กับปาร์ตี้5 turn นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง skill LD ที่เป็นนางเอกของงานกันนะครับ สำหรับสกิล LD เนี่ยก็จะเหมือนกับสกิล2และสกิล EX นะครับ ถ้าเกิดเราเจอ monster ที่มาตัวเดียวเนี่ยก็จะ เพิ่มความแรงของ Brave Damage ไปนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็มาดูความสามารถจริงๆของสกิล LD กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะเติมเลือดให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็ตี Brave หมู่จำนวน 10 hit แล้วก็ตีเลือดแบบหมู่นะครับ สำหรับ damage เนี่ยจะเป็น damage หมู่ไม่หารนะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% นะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะได้รับ buff W นะครับ โดยที่ระหว่างที่น้องควีนทำการโจมตีนะครับ นอกจากการเด้งเลือดจาก ก่อนออก action แล้วเนี่ย ในช่วงที่ออก action เนี่ยก็จะเติมเลือดให้กับปาร์ตี้ไปด้วยนะครับ เรียกได้ว่ากด skill ครั้งเดียวเนี่ยจากเลือดแดงเนี่ยขึ้นเต็มแน่นอนนะครับ นี่ครับรอบแรกนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็เพิ่มอีกนะครับ นี่นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูความสามารถของ buff สกิล LD กันนะครับ นั่นก็คือ buff W อันนี้นะครับ สำหรับ buff W เนี่ย ก็จะเป็น buff ที่ support ให้กับปาร์ตี้นะครับ โดยที่ค่าที่ได้เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ค่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะเพิ่มค่า Attack 40% นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Overflow 20% นะครับ อย่างที่ 3 เพิ่มค่า HP Damage 20% นะครับ แล้วก็อย่างที่ 4 เป็นการลดนะครับ อย่างที่ 4 คือลด HP Damage จาก Monster 30% นะครับ แล้วก็อย่างที่ 5 นะครับ ได้ผลของ HP Regen 10% นะครับ โดยคิดจากค่า Max HP ของตัวละครตัวนั้นนะครับ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับ ก็คือกันตายให้กับปาร์ตี้นะครับ เมื่อเลือดเนี่ย มากกว่า 50% หรือเท่ากับ 50% นะครับ หลังจากที่เราโดนบอสตีเลือดเนี่ย จะทำให้ เลือดเหลือ 1 นะครับอันนี้คือความสามารถของ buff สกิล LD นั่นเองนะครับ เรียกว่าน้องควีนเนี่ยเป็นสาย sup ที่แท้ true นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะ หวังเรื่อง damage ก็ ไม่ค่อยน่าหวังเท่าไหร่นะครับ สำหรับความสามารถคร่าวๆทั้งหมดของน้องควีนสาวแว่นก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆเนี่ยจะมาตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ โดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปยืมตัวชาวบ้านเขามารีวิวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ